มีหนังหลายเรื่องมากนะครับที่ภาคต่อมันเปลี่ยนแนวนะครับฉีกไปจากภาคแรกคนละโทนกันเลยนะครับบางเรื่องเนี่ยนึกว่ามาจากจักรวาลอื่นกันเลยทีเดียววันนี้แหละครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน JZB Studio Presents ภาคต่อที่ฉีกแนววินดีเซลครับมึงอีกแล้วอ่ะไม่เคยได้พักในช่องกูเลยนะฮะกับเรื่อง Riddick ครับซีรีส์ของเรื่องนี้นะครับมันเริ่มมาจากหนังที่มีชื่อว่า Pitch Black นะครับ Pitch Black เนี่ยเป็นภาพยนตร์ภาคแรกของ Riddick ครับมันเป็นหนังแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอดนะครับที่เน้นการเอาตัวรอดของกลุ่มผู้รอดชีวิตจากการตกของเครื่องบินในดาวเคราะห์ที่มืดมิดนะครับและในดวงดาวนั้นก็จะมีสัตว์ประหลาดออกล่าในความมืดครับตัวเอก Riddick นะครับเขาเป็นนักโทษที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยกลุ่มผู้รอดชีวิตต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นครับจุดเปลี่ยนของหนังนะครับมันเกิดขึ้นตรงภาคสองนะครับที่เดิมทีนะครับเป็นหนังแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญมาภาคสองกลายเป็นหนังแอคชั่นผจญภัยในอวกาศครับเนื้อเรื่องมีการขยายโลกและจักรวาลของ Riddick มากขึ้นนะครับตัวหนังภาคต่อนะครับมีการพัฒนาตัวละครและการสร้างโลกที่ซับซ้อนขึ้นครับและหนังยังมาพร้อมกับฉากแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่และเข้มข้นขึ้นครับซึ่งเสียงตอบรับของภาคต่อเนี่ยมันค่อนข้างแตกนะครับทำให้ภาคสาม Riddick ต้องกลับไปสู่แนวเอาชีวิตรอดที่เหมือนกับภาคแรกนะครับเนื้อเรื่องภาคสามคล้ายๆภาคแรกนะครับจะไม่ได้เล่นใหญ่เวอร์เหมือนภาคสองนะครับออกไปทางเอาชีวิตรอดยังไม่จบนะครับเกี่ยวกับชายที่ชื่อวินดีเซลยังมีอีกเรื่องนึงครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะฮะ Fast and Furious ผมบอกเลยนะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยหยิบเอามาทำคอนเทนต์ได้เป็นร้อยคลิปเลย Fast and Furious ในช่วงแรกนะครับมันจะเป็นหนังแนวโจรกรรมปลอมตัวและจะเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์นะครับโดยไบรอันได้รับภารกิจให้เข้าไปแฝงตัวในกลุ่มของพี่ดอมครับหรือพี่โดมินิกทอเรตโตนะฮะแล้วเจ้าตัวเนี่ยดันไปตกหลุมรักน้องสาวของดอมครับแล้วก็ไปพัวพันเหตุการณ์ต่างๆมากมายในช่วงภาคแรกถึงภาคสี่นะครับหนังจะมีเนื้อเรื่องหลักเกี่ยวกับการแข่งรถและการปล้นในชุมชนรถแข่งครับคุณจะได้เห็นวัฒนธรรมการแต่งรถของเด็กแว้นอเมริกานะฮะโดยจะมีการแข่งรถบนถนนทั่วไปเป็นแกนหลักของเรื่องครับ Fast มันเริ่มมาเปลี่ยนแนวนะครับจากปล้นมาเป็นแอคชั่นจ๋าๆก็ภาคห้ากับหกครับจากแกนหลักที่เป็นการแข่งรถไปสู่การทำภารกิจระดับนานาชาติที่มีการปล้นขนาดใหญ่และการทำลายล้างมากขึ้นครับกลายเป็นหนังแอคชั่นที่มีความซับซ้อนและเล่นใหญ่ขึ้นครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาคห้ากับหกเนี่ยมันเป็นช่วงขาขึ้นของซีรีส์ Fast เลยนะมันกำลังกลมกล่อมมันกำลังดีมันมาเริ่มหนักจนต้องถอดสมองดูก็ภาคเจ็ดถึงสิบนี่แหละครับกลายเป็นภารกิจระดับโลกแล้วครับมีการต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติมีการใช้เทคโนโลยีสูงและการไล่ล่าที่มีความมันและท้าทายสูงขึ้นภารกิจเหล่านี้มันก็เกี่ยวข้องกับการกอบกู้โลกครับหรือการต่อสู้กับศัตรูที่มีอำนาจมากขึ้นมันก็ตลกนะรัฐบาลแม่งต้องมาพึ่งกลุ่มดอมในการกอบกู้โลกมันก็ไม่แปลกแล้วเนาะขับรถไต่เชือกเส้นเดียวไปได้นะฮะกูแซวพี่แกโคตรเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับพลัง อันเหลือเชื่อของพี่โดมินิกทอเรโตในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ คือตอนนี้มันเกินคำว่าซูเปอร์ฮีโร่ไปแล้วครับ เมื่อกี้นี่มีพูดถึงหนังแข่งรถใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปแอนิเมชันกันบ้างที่เป็นแนวแข่งรถเหมือนกันกับเรื่อง Cars นะฮะ ภาคแรกเป็นหนังแนวกีฬาผจญภัยนะครับที่เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งรถครับ ตัวเอกของเรื่องนะครับมีชื่อว่า Lightning McQueen ครับเขาเป็นรถซิ่งหน้าใหม่ที่มีความทะเยอทะยานครับ แต่หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้เขาต้องอยู่ในเมืองเล็กๆ ที่มีชื่อว่า Radiator Springs กูพูดได้ครั้งเดียวนะ ถ้าพูดอีกรอบมันจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งเมืองแห่งนี้นะครับทำให้เขาได้เรียนรู้ความสำคัญของมิตรภาพและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการผสมผสานระหว่างการแข่งรถ มีความตลกและก็บทเรียนชีวิตที่เป็นแรงบันดาลใจได้ดีเลยนะฮะ ภาคสองเนี่ยมาเปลี่ยนแนวครับไปเป็นหนังสายลับที่มีการสืบสวนระดับโลกเกี่ยวกับการวางแผนระเบิดครับ นอกจากแข่งรถแล้วตัวหนังก็มีการเพิ่มองค์ประกอบของฉากแอคชั่นและการต่อสู้ที่มากขึ้นครับ ส่งผลให้ภาคต่อของเรื่อง Cars นะครับไม่ได้ถูกใจทุกคนเสมอไปครับทำให้ภาคสามเขาต้องกลับไปอยู่ในจุดที่เป็นหนังรถแข่งเหมือนเดิมครับ เนื้อเรื่องภาคนี้ก็เกี่ยวกับ Lightning McQueen นะครับที่ต้องเผชิญกับความท้าทายจากรุ่นใหม่นะครับที่ทันสมัยกว่าตัวเขา เจ้าตัวก็พยายามพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเขายังไม่ได้เสื่อมสมรรถภาพนะ ยังแข็งแรงในการแข่งรถอยู่ ภาคสามเนื้อเรื่องดีนะ เออ มันเป็นหนังที่เราได้เห็นพัฒนาของตัวละคร Lightning McQueen มากขึ้นนะครับ ผลงานกำกับที่ทำให้แซมไรมี่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะครับ มันก็คือหนังสยองขวัญที่มีชื่อว่า Evil Dead ครับ มันเป็นหนังสยองขวัญผสมการเอาชีวิตรอดของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไปเที่ยวพักผ่อนกระท่อมร้างในป่าครับ พวกเขาได้พบเจอกับวิญญาณร้าย ตัวหนังเต็มไปด้วยฉากสยองขวัญและความน่ากลัวนะครับ สร้างบรรยากาศและความกดดันได้ดีอย่างมากเลยครับ ภาคสองของ Evil Dead ตัวหนังก็ยังคงคอนเซปต์แบบภาคแรกอยู่ครับ แต่มันจะมีการเพิ่มความตลกร้ายเข้ามานะฮะ ภาคนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างความสยองขวัญและความตลกในการสร้างบรรยากาศที่แตกต่างจากภาคแรกครับ เนื้อเรื่องต่อกันเลยครับ แต่ภาคสองเนี่ยเขาเล่าเรื่องสนุกขึ้นนะครับ ไม่ได้เครียดเหมือนภาคแรก แล้วก็มีการเอาใจใส่ในการสร้างสรรค์ฉากมากขึ้น ภาคที่เปลี่ยนแนวจริงๆเลยนะครับ มันคือ Army of Darkness นะครับ ภาคที่สามของ Evil Dead ครับ ซึ่งภาคนี้นะครับ เปลี่ยนไปสู่การผจญภัยในยุคกลางฮะ โดยพี่แอชวิลเลียมนะครับ ตัวละครหลักของเราเนี่ย ถูกส่งย้อนเวลากลับไปในยุคกลาง และเจ้าตัวต้องต่อสู้กับกองทัพอสูรครับ กลายเป็นหนังแอคชั่นผจญภัยและความตลกร้ายครับ เรียกว่าต่างจากสองภาคแรกอย่างมากเลยนะครับ จากหนังสยองขวัญสุดน่ากลัวนะครับ สู่หนังแอคชั่นผจญภัยที่มีความ comedy เข้ามาในเรื่อง แม้มันจะมีการเปลี่ยนแนวนะครับ แต่ผลตอบรับมันค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ มันกลายเป็นว่าคนเนี่ยหันมาให้ความสนใจกับภาพยนตร์เรื่อง Evil Dead มากขึ้น ยังอยู่กับหมวดหนังสยองขวัญกันต่อนะครับ กับเรื่องสิงหาสับนะครับ ชื่ออังกฤษมันอ่านยาก กูอ่านแม่งชื่อไทยนี่แหละอ่ะเดี๋ยวขึ้นซับไว้ให้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะเน้นบรรยากาศที่น่ากลัวนะครับ มีความรุนแรงพอสมควรนะครับ เรื่องราวมันจะเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เดินทางไปยังชนบทในรัฐเท็กซัสครับก่อนจะถูกไล่ล่าโดยครอบครัวที่กินเนื้อคนฮะโดยมีฆาตกรเลื่อนยนต์สุดโหดอย่าง Leatherface ครับออกมาไล่ล่า ภาคแรกเนี่ยถูกใจคอหนังสยองขวัญครับ แต่การมาของภาคสองนี่แหละครับ เรียกว่าทำเอาสาวกภาคแรกส่ายหัวกันเลยครับ แม้ว่าภาคสองยังคงคอนเซปต์ความเป็นหนังสยองขวัญนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปพอสมควร คือการเพิ่มมุกตลกเข้าไปในเรื่องครับ หลายคนเนี่ยบอกว่าไม่น่าใช้ชื่อว่าภาคสองเลยนะ น่าจะเป็นหนังแยกจักรวาลอีกเรื่องหนึ่งของสิงหาสับไปเลย มันคือ Scary Movie ที่เป็นทางการของสิงหาสับแล้วกันอ่ะพอเปลี่ยนมาเป็นแนวตลกมันไม่ work ใช่ไหม เขาก็กลับไปเป็นแบบเดิมครับ คือสยองขวัญรุนแรงนะครับ ในภาคต่อๆมาครับ มันมีประมาณ เก้า ภาคมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ แม้ว่าบางภาคมันจะได้รับคะแนนที่ต่ำตมนะฮะ แต่สิ่งที่ต้องยอมรับคือหนังเรื่องนี้มันสามารถดึงดูดผู้ชมได้หลายยุคหลายสมัยเสมอมาเลยนะครับ เอเลี่ยนภาคแรกนะครับ เป็นหนังสยองขวัญแนววิทยาศาสตร์นะครับ ที่กำกับโดยลิดลีย์สกอตครับ หนังจะเน้นความตึงเครียดและความน่ากลัวในอวกาศนะครับ เรื่องราวมันก็เกี่ยวกับลูกเรือยานอวกาศนะครับ ที่พบกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวนะครับ และไอสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยก็เริ่มไล่ล่าฆ่าลูกเรือทีละคนครับภาคแรกเนี่ยดูแล้วตึงเปี้ยนะฮะ หลายคนถึงกับยกให้เอเลี่ยน เป็นหนังที่สร้างบรรยากาศกดดันได้ดีที่สุดอีกเรื่องหนึ่งเลย จนกระทั่งการมาของภาคสองนะครับ ที่ได้ผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนมารับหน้าที่ต่อ เจมส์แกก็ไม่อยากจะทำเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแนวแอคชั่นและสงครามครับ เราจะได้เห็นฉากของหน่วยทหารนาวิกโยธินครับ ที่เข้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ภาพยนตร์มีจุดเด่นตรงฉากแอคชั่นที่เข้มข้น และการสร้างบรรยากาศของการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นครับ ถ้าเรามองในมุมบวกนะครับ การที่เขาเปลี่ยนแนวเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ มันทำให้หนังเนี่ยมีการขยายเรื่องราวและจักรวาลมากขึ้นนะครับทำให้เรื่องนี้ในแต่ละภาคมันมีความหลากหลายและน่าสนใจครับ ภาคสองยังโอเคนะ คนชื่นชอบเยอะ แต่พอขึ้นเลขสามเนี่ยเสียงเริ่มแตกแล้วครับ เรื่องต่อไปครับกับโจ๊กเกอร์นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยทอดฟิลลิปนะครับแต่ทอดนี่ก็เป็นคนที่เก่งพอสมควรเลยนะ ภาพจำแรกของแกสำหรับผมเนี่ยแกเป็นผู้กำกับสายหนังตลกนะ พอแกมาทำโจ๊กเกอร์และได้รางวัลออสการ์นี่มันเก่งมากสุดจริงๆ โจ๊กเกอร์เป็นหนึ่งในตัวร้ายของแบทแมนนะครับ ที่ Warner Brothers เนี่ยหยิบเอามาปั้นเป็นหนังเดี่ยวของตัวเองครั้งแรก โดยคนที่รับบทเป็นโจ๊กเกอร์ก็คือโจอาควินฟินิกครับ และการแสดงของโจอาควินเนี่ยเรียกว่าแบกหนังทั้งเรื่องเลยนะครับ สาย Method Acting ของจริงต้องชายคนนี้เลยฮะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้โจ๊กเกอร์ประสบความสำเร็จนะครับ คงเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของเมืองก็อตแทมนะครับ ในด้านการวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคม ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและการที่ใครสักคนครับถูกสังคมทอดทิ้งโดยทุนสร้างที่ต่ำแต่ทำกำไรมหาศาลนะครับส่งผลให้โจ๊กเกอร์ได้มีภาคต่อออกมาครับซึ่งก็ยังได้โจอาควินกลับมารับบทเป็นโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมรวมไปถึงได้ผู้กำกับอย่างทอดฟิลิปมารับหน้าที่ทำภาคต่อนี้ครับโดยภาคสองได้นักแสดงสมทบอย่างเรดี้กาก้าครับมารับบทเป็นฮาร์เลย์ควินจากข้อมูลที่ทางผู้กำกับแจ้งกับสื่อไปนะครับตัวหนังภาคนี้จะมีการเปลี่ยนแนวนะครับไปเป็นแนว musical นะครับก็เรียกว่าเป็นมิติใหม่ที่แตกต่างจากภาคแรกเลยนะครับโดยภาคสองนะครับจะใช้ชื่อว่า Folie à Deux นะฮะซึ่งคำนี้นะครับมันเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับที่ใช้สำหรับการแบ่งปันอาการทางจิตระหว่างคนสองคนครับหนังมันก็น่าจะสื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างโจ๊กเกอร์และฮาร์เลย์ควินนั่นแหละนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าตัวหนังจะยังคงรักษามาตรฐานแบบเดิมได้ไหมและการเปลี่ยนแนวมาเป็นร้องเพลงเนี่ยจะช่วยทำให้หนังประสบความสำเร็จเหมือนภาคแรกหรือเปล่านะฮะ Joker Folie à Deux นะครับมีกำหนดการฉายวันที่ สี่ ตุลาคมปีนี้นะครับทางสหรัฐอเมริกาส่วนบ้านเราต้องดูนะครับว่าจะฉายพร้อมกับอเมริกาไหมภาคแรกของ Mad Max นะครับมันเป็นหนังทุนต่ำที่กำกับโดยจอร์จมิลเลอร์นะฮะหนังมันเกี่ยวกับสังคมในอนาคตที่ใกล้จะล่มสลายนะครับมีการขาดแคลนทรัพยากรและความปลอดภัยครับมันก็เหมือนหนังแอคชั่นบู๊เกรดบีทั่วๆไปนะครับที่ตัวพระเอกเจ้าแม็กเนี่ยเขาเสียคู่หูลูกและเมียของเขาเนี่ยโดนกลุ่มเด็กแว้นเล่นงานจนเสียชีวิตนะฮะเขาก็ออกตามล้างแค้นนั่นแหละครับพล็อตอยู่แค่นั้นเลยมันเหมือนหนังทดลองทำเสนอค่ายใหญ่อะคุณผู้ชมมาภาคสองที่ได้ Warner Brother เนี่ยเป็นนายทุนเนี่ยแหละครับของจริงตัวหนังเปลี่ยนแนวนะครับจากพล็อตเรื่องที่เล็กๆไปสู่โลกหลังหายนะที่รุนแรงขึ้นครับสังคมล่มสลายไปอย่างสมบูรณ์แบบผู้คนต่างต่อสู้เพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอดและหาทรัพยากรที่สำคัญครับเช่นน้ำมันฮะจุดเด่นของภาพยนตร์ Mad Max สองเนี่ยคงหนีไม่พ้นฉากแอคชั่นที่เข้มข้นนะครับในการขับรถฉากต่อสู้ที่มีความรุนแรงติดเรทเสียดายครับภาคสามเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นเรท พี จี ทั่วไปนะครับและเน้นไปทางแฟนตาซีขายเด็กมากเกินไปนะครับทำให้ drop พอสมควรแต่มันก็ยังจำลองโลกล่มสลายที่มีทิมเป็นทะเลทรายได้อย่างดีเหมือนเดิมนะการกลับมาของภาค Fury Road นะครับหรือภาคสี่ที่เป็นเหมือนกึ่ง reboot เนี่ยถือเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับหลังจากห่างหายไปถึง สามสิบ ปี ภาคนี้ก็เปลี่ยนนักแสดงมาเป็นทอมฮาร์ดี้นะฮะแทนเมลกิฟสันแม้ตัวหนังจะได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากนะครับในด้านงานออกแบบที่สร้างสรรค์ฉากแอคชั่นที่มันตั้งแต่ต้นยันจบนะครับทั้งหมดที่กล่าวมาดูดีใช่ไหมครับแต่มันสวนทางกับรายได้หนังครับ Fury Road เนี่ยเจ็บหนักพอสมควรครับลามไปถึงภาคล่าสุดอย่าง Furiosa เลยครับที่ตอนนี้รายได้ก็ไม่ได้ดีเลยนะออกไปทางเตรียมเจ๊งแล้วด้วยกังวลภาคต่อ Mad Max เลยฮะว่าจะได้ทำหรือเปล่าเพราะเห็นปู่จอร์จมิลเลอร์แกบอกนะว่า Mad Max จะมีภาคต่อหรือไม่มันขึ้นอยู่กับ Furiosa นะฮะซึ่ง Furiosa ตอนนี้ก็ เฮ้ยจริงๆมันสนุกนะเออผมอยากเชียร์ให้ลองไปดูนะครับไม่ได้แย่เลยนะอ่ะเรื่องสุดท้ายของเราครับขอเป็นหนังไทยหน่อยแล้วกันฮะกับองค์บากครับภาคแรกครับเป็นหนังแนวศิลปะการต่อสู้ที่เน้นศิลปะมวยไทยนี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ของคนไทยที่ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวต่างชาติอย่างมากนะครับ
Fuck Muay Thai!
จุดขายคือฉากแอคชั่นครับที่เน้นศิลปะมวยไทยบวกกับการแสดงผาดโผนของพี่จาพนมครับที่ไม่ได้ใช้สลิงจนกระทั่งการมาของภาคสองกับสามครับที่เปลี่ยนแนวฉีกจากภาคแรกพอสมควรเลยฮะมันเปลี่ยนชนิดที่ว่าหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับไม่ต้องใช้ชื่อว่าองค์บากก็ได้มั้งโอ้ยไปในสมัยประวัติศาสตร์ยุคโบราณเลยครับผมซึ่ง สอง สาม ก็ยังทำได้ดีนะครับในด้านงานแอคชั่นได้เห็นศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลายมากขึ้นรวมไปถึงตัวหนังเล่นสเกลใหญ่กว่าภาคแรกหลายขุมเลยครับกลายเป็นหนังสงครามเต็มรูปแบบมีเกี่ยวกับมนต์ดำด้วยหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันหลายปีแล้วด้วยนะและนี่ก็คือหนังภาคต่อที่เปลี่ยนแนวนะการเปลี่ยนแนวหนังเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมแหละนะฮะมันก็จะมีทั้งเปลี่ยนออกมาแล้วคนชอบกับเปลี่ยนมาแล้วคนไม่ชอบถมเทไปที่ชัวร์ๆนะฮะถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนออกมาแล้วรายได้มันดีเท่ากับว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับและที่สำคัญครับเราควรจะแสดงความคิดเห็นแบบเคารพซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าในขณะที่บางเรื่องเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วคุณไม่ชอบมันก็ยังมีอีกหลายคนนะที่มองว่าเปลี่ยนแล้วมันดีเราก็ไม่ควรจะไปก้าวก่ายเขานะครับว่าเอ้ยมึงชอบไปได้ไงมันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะฮะอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายๆครั้งนะครับว่าความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราแสดงความคิดเห็นแบบเคารพซึ่งกันและกันจะดีกว่าครับแต่คลิปนี้มีข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดตัวผมขออภัยด้วยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.